คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ทางตันของใคร ประเทศไทยไม่มีทางตันครับ การเมืองไทยมีทางออกเสมอ แม้จะไม่ถูกใจใครบางคนก็ตาม แต่รัฐบาลและพรรคการเมืองต่างหากที่จะเจอทางตัน สถานการณ์ของรัฐบาลและพรรคการเมืองในภาพรวม โดยเฉพาะพรรคขนาดใหญ่ งอนแง่นทั้งนั้น พรรคส้มยังต้องลุ้นคดีมาตรฐานจริยธรรม ที่ 44 สส.ก้าวไกล เสนอแก้มาตรา 112 ยังไม่รู้ว่าต้องหลุดจากตำแหน่งกันระนาวหรือไม่ แต่ลุ้นกันเสียวไส้ครับ เพราะเป็นภาคต่อของคดีล้มล้างการปกครอง ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกล พรรคภูมิใจไทยไม่น้อยหน้า คดีฮั้วเลือกสวกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เรียกสอบกันอุตลุด คดีเขากระโดงหลังพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลก็เป็นไปตามคาดมท.1 บัดมาดกำลังเร่งรีบรวบรัดให้จบแบบฉับไว แต่ก็คงจะยากเพราะคดีนี้ซับซ้อนเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายยังต้องใช้เวลาอีกสักพัก ไม่น่าจะจบก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึง พรรคเพื่อไทยสาหัสกว่าใครเจ้าของพรรคโดนทั้งพ่อและลูกถ้าสิ้นตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยก็ถึงทางตันไปต่อยาก ทักษิณนอกจากคดีชั้น 14 ที่สร้างสตอรี่ขึ้นมามากมายลากคนอื่นมีความผิดไปด้วย อย่างที่ทราบกันยังมีคดีมาตรา 112 ทั้งสองคดีนี้มีแนวโน้มทำให้ต้องจบชีวิตเสือกทุกเรื่องอย่างถาวร ส่วนแพทองธารเอาตัวให้รอดจากคลิปลุงวุ้นเส้นลำบากเหลือเกินเพราะพูดเองหมดแถมยอมรับด้วยว่าตัวเองพูดก็น่าเห็นใจครับไม่รู้จะแก้ตัวกับศาลอย่างไร ล่าสุดเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชบอกว่าได้ส่งคำขอของแพทองธารไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วเพื่อขอขยายเวลาชี้แจงอีก15วัน เพราะว่าทำคำชี้แจงต่างๆยังไม่ทันรู้ๆกันอยู่ครับว่าเป็นแท็กติกทางกฎหมายสามารถขอขยายเวลาได้แต่ศาลท่านจะให้หรือไม่เป็นอีกเรื่อง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ากรณีนี้มีข้อเท็จจริงไม่มากนักแถมแพทองธารยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองและคำพูดตัวเองฉะนั้นไม่น่าจะทำคำชี้แจงนานเจตนาที่แท้จริงคือต้องการยืดเวลาออกไปเท่านั้น มีคำพูดของสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่ฟังแล้วชวนให้คิดตาม ส่วนตัวมองว่าการเมืองไม่มีทางตันเรายังมีความหวังอยากให้ประเทศไทยได้มีการเลือกตั้ง รัฐบาลอยู่ครบ4ปีก็เลือกตั้งใหม่ใครไม่พอใจอะไรก็ไปอยู่ในคูหาเลือกตั้งเพราะไม่เช่นนั้นประเทศก็ไม่เดินไปไหน ขอย้ำว่าเรายังมีความหวังอยู่ไม่มีทางตันแน่นอน ทำไมไม่พูดแบบนี้ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลลุงตู่ตอนเป็นฝ่ายค้านเขย่าทุกวันประเทศถึงทางตันแล้วและรัฐบาลรีบลาออกให้ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่เพราะเชื่อว่าตัวเองได้เปรียบ พอเป็นรัฐบาลเกาะเก้าอี้แน่นเป็นตีนตุ๊กแก ขออยู่ครบเทอมไปเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง ทุกวันนี้ประเทศไทยเดินไปไม่ถึงไหนไม่ใช่เพราะฝีมือองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ปปช.กรรมการสิทธิมนุษยชน หรือฝ่ายตุลาการ อาทิศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะองค์กรเหล่านี้ต่างมีกลไกตรวจสอบตามที่กฎหมายรองรับ ไม่มีอะไรนอกกฎหมาย ไม่ใช่นิติสงคราม แต่เป็นเหลี่ยมขู่ของพรรคการเมืองต่างหาก ไม่ได้ทำอะไรผิดก็อย่ากลัว การที่บอกว่าให้ไปเจอกันที่คูหาเลือกตั้งขณะที่อายุของสภาผู้แทนราษฎรยังเหลืออีก2 ปี มันนานมากสำหรับรัฐบาลที่บริหารประเทศผิดพลาดซ้ำซาก แต่วันสองวันข้างหน้าอาจทำให้ประเทศได้รับความเสียหายเพิ่มเติม เช่นกรณีภาษีทรัมป์ การเจรจาที่ต้องมีได้และเสียนั้น รัฐบาลโดยเสือกทุกเรื่องจะทำให้เสียมากกว่าได้หรือไม่ หรือคนอื่นเสียได้เฉพาะพวกพ้องตัวเอง หากจำแนกแล้วพบว่าเครือข่ายธุรกิจของทักษิณได้ แต่กลุ่มธุรกิจอื่นถูกเชือดสังเวยภาษีทรัมป์ เตรียมตัวไว้เลย มีคดีเพิ่มแน่นอน มีความเคลื่อนไหวหลายพรรคการเมืองดูแล้วน่าสนใจครับ เหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง ยุบสภา พรรคกล้าธรรมของธรรมนัสพรหมเผ่า คือพรรคสาขาของเพื่อไทย ตระเตรียมสภาพกำลังในระดับที่พร้อมรบแล้ว คาดหวังสส70 ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐเปิดตัวผู้สมัครสสกันคึกคัก ล่าสุดเปิดไปอีก 32 คน ส่วนลุงป้อมยังไม่ยอมแพ้ ใจบันดาลแรง ประกาศจะเดินหน้าไปพร้อมกับประชาชน ทำงานเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องคนไทยทุกคน ด้วยความจริงใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็ว่ากันไปครับ หลายวันมานี้ข่าวสีกากอฟช่วยกบข่าวรัฐบาลไปได้พอควร แต่ก็ชั่วคราวครับ สีกากอฟถูกจับบรรดาล้นกลัดมันสึกหมด เรื่องก็เงียบไป รอข่าวล้นไม่มีอะไรต่อไป ส่วนการเมืองยังอยู่กับประชาชนทุกวัน ก็งวดเข้ามาเต็มทนแล้วครับ คดีของทักษิณแพทองธารจะจบก่อนใคร ไม่กี่วันหรอกครับ จะมีการเปลี่ยนรัฐบาลอย่างแน่นอน แต่ถึงเปลี่ยนรัฐบาลใช่ว่าการเมืองจะเปลี่ยน แค่เปลี่ยนตัวละครเท่านั้นเอง ถ้ากรณีนายกลาออกจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวละครมากเท่าไหร่ แต่หากยุบสภาการเมืองเปลี่ยนตัวละครเยอะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวละครไปกี่คน คำถามจากประชาชนยังคงเป็นคำถามเดิมๆ เมื่อไหร่รัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองได้เสียที อย่าเพิ่งท้อครับ สู้ต่อไป